นี่นะคะ คนที่อยู่นิ่งไม่เป็นนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ ตอนนี้ก็แม่ฮันนี่นะคะ ก็คือขยายต้นไม้แย่ๆกลางสายฝนนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังสนใจต้นไม้แย่ๆนะคะ สามารถติดต่อมาได้นะคะ เบอร์
เก็บแล้ววานนี่
ติดต่อมาได้เบอร์อะไร
ก็เก็บเมื่อวานนี่
ศูนย์เก้าหนึ่งแปดสองแปดศูนย์เก้าเก้าห้า
ศูนย์เก้าหนึ่งแปดสองแปดศูนย์เก้าเก้าห้านะคะ สามารถติดต่อมาได้นะคะ ต้นไม้แย่ๆนะคะ ติดต่อปุ๊แม่น้องหมิวอีกแล้ว ติดต่อโดยตรงแม่ฮันนี่เลยไม่ได้บ่โอ้ปุ๊แม่ มีต้นอะไรบ้าง
ต้นปาล์มมันแม่ไม่ได้อันเพาะ ต้องเพาะแทนตะกร้าเพาะใส่ถุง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 ละต้นละต้นละต้นละบาท
อันนี้คือขยายพันธุ์
ใส่ปุ๋ย
ขยายใส่ปุ๋ยต้นไม้แย่ๆนะคะ ใส่ปุ๋ยขี้วัว
ปุ๋ยไว้ก่อนใส่ปุ๋ยไว้ก่อน
ใส่ปุ๋ยขี้ใส่ปุ๋ยไว้ก่อน
ใส่ปุ๋ยไว้ก่อนถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ศูนย์เก้าหนึ่งแปดสองแปดศูนย์เก้าเก้าห้าปุ๊แม่น้องหมิว เบอร์นี้เบอร์เดียวติดต่อปุ๊อย่างเดียว
<laughs>
แม่นี่ไม่ได้ถือโทรศัพท์
ต้นเท่าไหร่
ก็พร้อมส่งก็เจ็ดร้อย
เท่าไหน เท่าไหนพร้อมส่ง ต้นเท่าไหนส่ง ต้นขนาดไหนพร้อมส่งได้
พร้อมส่งพร้อมส่งพร้อมส่ง
พร้อมส่งต้นไหนเจ็ดร้อย
พร้อมส่ง
แบบนี้เลยบ่
ใช่แบบนี้
ไหนแบบนี้บ่
ลากยาวแล้ว
เอาเงยหน้าขึ้น
นี่นะ
นี่บ่แบบนี้เลยใช่ไหม
นี่แหละ ใช่
อันนี้คือพร้อมส่งได้เลย
พร้อมส่งได้เลยเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยพร้อมส่ง
ใช่ลากยาวแล้วติดแล้วไปลงกระถางก็ได้เลย
ถ้าไปถึงมันเหี่ยวเฉา มันเดสมองนี่คือเทิร์นได้ไหม
รับประกันได้เลยถ่ายมาให้ดูเดี๋ยวส่งให้ใหม่
ถ้ามันเดสมองใช่ไหม
ใช่เรา
ถ้ามันตุย ถ้ามัน
ถ้ามันตุยก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาแล้วเราจะส่งให้ใหม่ไม่ต้องกลัว
สามารถเทิร์นได้
สามารถเทิร์นได้รับประกัน ตอนนี้รากออกยาวแล้วไม่ต้องกลัวว่ามันจะตุย
ต้นต้นสูงๆเนี่ยเท่าไหร่ยอดยาวๆถึงถึง
อืม
ต้นสูงๆนี่มันไม่สามารถที่จะส่งได้เพราะว่ามันไม่มีกล่อง
พันไหม
มันสามารถส่งได้แต่เฉพาะต้นที่มันกำลังจะขึ้นสวยๆแต่รากยาวแล้ว
ถ้ามารับเหรอต้นเท่าไหร่ถ้ามารับเนี่ย
มันจะถ้าคุณจะเหมากระถางก็มีกระถางละพันกระถางละพันห้า
ทับ
นะ
สองพันก็แล้วแต่
โอ้
ถ้าคุณมาถึงที่นะคุณเลือกเอาเลยคุณจะชอบกระถางไหนกระถางใหญ่ๆก็ว่าไปตาม
ต้นไม้มงคล
ตามนั้นแต่พูดถึงก็ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคน
ต้นไม้มงคลนะคะ
แต่ทุกวันนี้ฮันนี่ไม่มีหนี้มีสินแล้วปลอดหนี้แล้ว
<laughs> ปลดหนี้ได้เพราะต้นไม้แย่ๆบ่
ถ้าถ้าขายดีก็ยิ่งปลดได้รวย ยิ่งขายดีเท่าไหร่ก็ยิ่ง
เออ
ยิ่งรวยเท่านั้น ถ้าใครขายของดีก็ยิ่งรวย
อันต้นต้นไม้ต้นนี้ค่ะคือไปปลูกอยู่เฮือนนี่คือมันเขาเรียกว่า
มันสามารถที่จะทำให้เราไม่น่าเชื่อ
เขา
มีโชค มีราบ
มีไม่น่าเชื่อที่จะ
อ่า
ก้อยไม่มีนะมีแต่ลาบ
เป็นไปได้
<laughs>
ไม่มีก้อย
ก็คือ
อ่า
มีแต่ลาบกับลาบ
บาง บางท่านอาจจะถูกหวยทั้งๆที่แบบว่าอยู่ดีๆก็ไม่เคยจะซื้อถูกสักที บางท่านเอาไปก็ถูกหวยก็มี บางท่านขายของไม่ดี อยู่ดีๆก็ขายของดี
อ่า
ไม่เคยหมดสักทีเอาไปก็หมด
อันนี้คือไปไปไปตั้งที่หน้าบ้านใช่ไหม
ใช่มันขึ้นกับความเชื่อความศรัทธา
แล้วก็คือ ความเชื่อความศรัทธาติตา
อันนี้ไม่ได้ให้ใครงมงายนะอยู่ที่ใจเรา
ตาดีได้ตาร้ายเสียใช่ไหม
ใช่
ก็คือแบบดูในดูในใบนะคะ ดูในใบ นี่ก็จะเป็นใบลายๆแบบนี้นะคะ ใบลายๆสวยๆแบบนี้นะคะ นี่
บางท่านนะที่ที่ที่สามารถที่จะท่านจะให้โชคนะ
เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะดูอย่างนี้นะคะทุกคน
มันก็จะเห็นตัวเลขในใบเลย
นี่จะเห็นตัวเลขในใบ
ปกติแต่ก่อนอยู่ที่วังปู่ก็จะถ่ายให้ดูบางท่านก็เห็น
หืม
เห็นสามตัวก็มี
นี่บ่แม่นบ่นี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 ่
ตัวไหนเอาเห็นไหมเห็นไหม
หืม
เอฟ ซี เห็นไหม
เห็นเป็นตัวอะไร เอฟ ซีคอมเมนต์มาให้หน่อย
สวย เอาอ่ะอ่ะดูนี่นี่
หนูนะดูไม่เป็นนะนี่
สวยๆนี่นั่งก็ดูเยอะๆส่องส่องส่อง
เนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นชัดสุดนะนี่ตัวนี้
เออ เห็นไหมบางทีถ้าเราเห็นชัดแค่นี้ เอฟ ซี บางท่านจะเห็นชัดกว่านะ
นี่นะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะคะ นี่ก็เป็นความเชื่อนะคะ ความเชื่อความศรัทธาตอนนี้ก็คือแม่ก็คือทำการใส่ปุ๋ยขี้วัวนะคะทำการใส่ปุ๋ยขี้วัวกลางสายฝนเพราะว่าตอนนี้ก็คือฝนตกปล่อยๆนะคะ
ใช่เราไม่ต้องรดน้ำ
หลังจากที่เราก็ดูแลยายไปด้วยนะคะ ยายก็พักผ่อนได้ทานยาอะไรเรียบร้อยนะคะ ก็ในเวลา
ว่างว่าง
ว่าง เวลาว่างที่ไม่ว่างนะคะ
ว่างที่ไม่ว่าง
เวลาว่างที่ไม่ว่างนะคะ คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก <laughs> คนลำบากอยู่ที่ไหนก็สบายบ่ <laughs> ไม่ใช่แล้ว
คนลำบากอยู่ไหนก็สบาย
<laughs>
นั่นแหละ
นี่นะคะ แม่ฮันนี่นะคะทุกคน
คือตื่นเช้ามาก็ซักผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็จัดการทำธุระอะไรให้ยายเสร็จเรียบร้อยกินข้าวกินปลาก็ว่าง ว่างแต่ไม่ว่าง
อืม
ก็มาดูนี่แวบหนึ่ง
เอฟซี
ก็
ลอง เอฟ ซี ปูจะถามความคิดเห็น เอฟ ซี ว่า
ท่านที่ได้บูชาไปเป็นยังไงบ้างเนาะ
อืม ใครที่เคยบูชาต้นไม้แย่ๆไปนะคะ
ใครที่เคยบูชาไปเป็นยังไงโตสวยหรือยัง
อืม
ได้ขยายพันธุ์แล้วหรือยังเนาะคิดถึงอยู่นะถ้าใครต้องการก็ติดต่อมาได้นะคะ
ช่วงนี้นะคะ ก็แม่ฮันนี่ก็ยังจะอยู่อยู่ดูแลยายอยู่นะคะ ถ้าเอฟซี
อยู่นะคะอยู่
ท่านใดที่สนใจต้นไม้แย่ๆนะคะ ก็สามารถทักนะคะ เบอร์ใต้คลิปน้องปุ๊มาได้นะคะ ก็สามารถที่จะจัดส่งได้สะดวกสบายได้เลยนะคะ เพราะว่าปุ๊ก็เที่ยวไปเที่ยวมามาดูยายกับแม่นะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปจัดส่งให้ เอฟ ซี ได้นะคะ ก็เขาเรียกว่าถ้าถ้าอ่าเขาเรียกว่าแบบว่า
ก็ท่าน
เงินนี้จะมาอะไร
ก็เอามาไว้
ในการดูแลยาย
เอ่อ มาการช่วงที่ไม่ได้ทำงาน
ช่วงที่ไม่ได้ทำงานช่วง
จะซื้อกับข้าวหรือว่าซื้อน้ำซื้ออะไรมาไว้
เผื่อมีญาติพี่น้องมา
เอ่อเอฟ ซี มาญาติพี่น้องมาก็จะได้ อ่ามาคอย
อืม ถ้าเอฟซี ท่านใดที่แบบว่า
นั่นแหละ
ช่วยอุดหนุนต้นไม้นะคะก็จะเป็นค่าใช้จ่ายอืม
ซื้อกับพงกับข้าวแบ่งๆกันกิน
เพราะว่าช่วงนี้แม่ก็ไม่ได้ทำงาน นะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ก็ฝากดูคลิปนะคะ ไม่ข้ามด่านให้ปุ๊นะคะ มีโฆษณา นะคะ ดูนะคะ ไม่ข้ามด่าน ให้ ให้นะคะ ห้านาทีขึ้นนะคะ ปุ๊ก็จะมีรายได้ในช่วงที่มาดูยายนะคะ ก็ถ่ายปะเลาะปอแปะกันไปนะคะ เปิดเสียงบ้าง ปิดเสียงบ้าง เพราะว่าเนื่องจากว่าเด็กเยอะนะคะ บ้านที่บ้านลูกหลานเด็กเยอะนะ คุยกันโบกเวกนิดนึง
โน่นปุ๊ พาไปส่องโน่นโน่น
นะคะ ก็นี่แหละธุรกิจ
ส่องใบไม้ เผื่อ เอฟ ซี ท่านใดมีโชคจะได้เห็น
นี่นะคะ ก็เขาเรียกว่า
เป็นก็มีนะเนี่ย
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ก็จะชื้นซุบชื้นหน่อยนะคะ นี่นะคะ ก็ที่แม่ขนมาเนาะ ที่แม่ขนมาจากอ่าจำปาดงนะคะ นี่คือเพาะโอ้โหตัวนี้สวยเลยนะคะ นี่ทุกคน ตัวนี้แม่ใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะต้นสวยงดงามเลย เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ถ้าส่งไปแล้วมันตุยนะคะ ก็เทิร์นได้นะคะ รับเทิร์นได้นะคะ ก็เป็นความเชื่อนะคะ ทุกคน เป็นความเชื่อ ก็เป็นรายได้อีกหนึ่งรายได้นะคะ ในช่วงที่มาอยู่ที่บ้านนะคะ อืม ก็ว่ากันไปตามสถานการณ์นะคะ ทุกคน ปุ๊ก็ช่วงนี้น้องหมิวก็ปิดเรียน แล้วก็อาจจะฝึกให้น้องหมิวเขาอ่าพากย์เสียงนะคะ เขาก็อาจจะพูดเสียงเบาบ้าง เสียงค่อยบ้าง เสียงดังบ้าง พูดเร็วบ้าง ก็ ฝากรับชมคลิปที่น้องหมิวเขาพากย์เสียงด้วยนะคะ ก็ฝึกให้เขาช่วยนะคะ แต่ก็คงไม่ถึงกับ น่าจะไม่ใช่เสียงเด็กแล้วล่ะ พอบอกว่าให้เขาพูด อ่า พยายามให้เขาพูดบ่อยๆ และให้เขาชิน แล้วแบบพูดให้เต็มเสียงอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนฝากช่วยติดตามรับชมด้วยนะคะ ตอนนี้น้าเขาก็ทำงานทำแค่เนาะไว้เตรียมแบบยายก็ถามว่า มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าทำไมไม่พายายไปหาหมอนะคะ ก็คือพาไปนะคะ พาไป แต่มันแบบว่าอาการไม่ได้ขั้นแบบ คือจะบอกว่า มันมันแบบว่า จะบอกว่าโรงพยาบาลไม่รับมันก็ไม่ใช่ คือ คือ คือแบบ คือให้มาดูแลแบบใกล้ชิดที่บ้าน ก็มียาให้กิน แต่ว่าแค่เพียงว่ายายแกแบบว่าอยากให้ลูกหลานมาอยู่ใกล้ชิดแบบถ้าอยู่โรงพยาบาลมันก็อย่างว่าแหละมันก็มีค่าใช้จ่ายที่แบบว่ามันต้องเข้ายงเข้ายาอะไรประมาณนี้คือยายเหนื่อยก็จะไปไปเข้าออกซิเจนอย่างงี้แต่ว่าถ้ายายแบบว่าสามารถหายใจเองได้ก็ไม่ได้ไปเข้าออกซิเจนก็สามารถกินยาถ้ายายนอนหลับนอนหลับเต็มอิ่มไม่ปวดเนื้อปวดตัวไม่ปวดกระดงกระดูกอย่างงี้ก็ก็คือโอเคก็อยู่ได้แต่ที่แบบว่าร้องไห้ฟูมฟายเจ็บปวดอย่างงี้คือบางทีอ่าปวดเนื้อปวดตัวแล้วแบบว่าเป็นความที่คนแก่กลัวแบบว่าลูกหลานไม่มาอยู่ด้วยลูกหลานแต่ละคนแต่ละบ้านก็ไปทำงานกรุงเทพแบบต่างถิ่นอะไรกันประมาณนี้ค่ะทุกคนก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะที่คอมเมนต์เข้ามาที่อ่าอัปเดตยายเนาะช่วงนี้ก็ฝนตกนะคะอยากจะพาไปดูสวนดูอะไรก็ฝนตกชื้นนะคะก็อัปเดตประมาณนี้นะคะก็แม่ก็ใส่ปุ๋ยต้นไม้แย่ๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่สวัสดีค่ะ